คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยอาการเนี่ยมันจะ แน่นท้องเลอไม่ได้หายใจไม่ทั่วท้องอ่ะเหมือนหายใจไม่อิ่มอ่ะมันจะเหมือนมีก้อนข้าวเหนียวเนี่ย อุดอยู่ที่คอเนี่ยมักจะมีอาการที่ไม่ค่อยอยากจะทานอะไรเพราะกลัว จะแพนิคกลัวว่าทานอะไรเข้าไปแล้วฉันจะไม่เลออาหารจะไม่ย่อยฉันจะแบบชีวิตฉันแย่ ทีเนี้ยมันก็จะมีตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นของฮาชิผมจะพกติดตัวไว้แบบนี้เลย ก็คือตัวนี้ นี่นะฮะอันนี้คือจะพกติดตัวไว้ตลอดเวลาธรรมดาแล้วเนี่ยตอนที่ผมมีอาการผมจะกิน GRD ของฮาชิเนี่ยตอนเช้าเพื่อที่จะให้ เราเนี่ยได้เลอในเนี้ยจะมีขิงนะฮะมีกรดอะมิโนแล้วก็มีเปปเปอร์มินต์มี spearmint ที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือเรามีการจดแจ้งกับอย.เรียบร้อยหมดแล้วโรงงานก็มาตรฐาน GMP นะครับมี HACCP นะครับเป็นมาตรฐานอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็มี ISO 22000 มาตรฐานสูงสุดของโรงงานด้วยคือวันนี้ผมมากินไป2จานผมอิ่มผมรู้สึกอืดผมรู้สึกมีลมมีแก๊สแต่ผมไม่ค่อยเลอ ผมก็กินเจ้าตัวนี้แหละข้างในมันจะเป็นเม็ดแบบนี้ นี่นะฮะ ครับ หรือคนบางคนที่ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนแต่คุณไปทานอาหารแล้วรู้สึกว่าแน่นท้องอืดเฟ้อก็กินตัวนี้ก็ได้มันจะช่วยขับแก๊สนะฮะขับแก๊สขับลมเลอออกมาเนี่ยเป็นกลิ่นมิ้นท์เลยหอมชื่นใจตัวนี้ช่วยได้มากนะคือคุณสามารถทานได้3เวลาเลยเช้ากลางวันเย็นหรือถ้าเกิดคุณมีอาการมากคุณกิน2เม็ดได้เลยเนี่ยกล่องมันเป็นแบบนี้นะมันมีหลายเม็ดอยู่ข้างใน อ่ะเป็นอย่างเงี้ย แต่ผมยังยืนยันนะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะใครไม่เป็นไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้ามีตัวช่วยตัวเสริมซึ่งทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ผมก็แนะนำอยากให้ลอง